ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าอยากจะมารีวิวรองพื้นนะคะที่ฟ้าชอบใช้มากๆเลยนะคะแล้วเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันและเป็นสิวด้วยเนาะซึ่งอันนี้ฟ้าใช้จริงๆนะคะและอยากจะมารีวิวทุกคนได้ดูเนาะว่าเฮ้ยมันมีตัวไหนบ้างที่เหมาะสำหรับคนที่ผิวมันนะคะก็อยากรู้ว่ามีตัวไหนบ้างก็ไปดูเลยดีกว่าค่ะก่อนที่จะไปพูดนะคะขอทาลิปก่อนเพราะตอนนี้หน้าซีดเซียวมาก อะล่ะมีแรงพูดแล้วเพราะว่าปากแดงขึ้นแล้ว <laughs> ขอพูดก่อนนะคะว่าตอนนี้ฟ้าไม่ได้ใช้รองพื้นแม้แต่อย่างใดเลยนะคือแบบ หน้าฉันสดมากดูสิ มีความเงาความมันด้วยนะคะแล้วก็มีแค่คิ้วเนาะเอาล่ะทุกคนขอบอกกันแล้วกันนะคะว่ารองพื้นที่ฟ้าอยากจะมาแนะนำทุกคนเนาะก็จะเป็นรองพื้นราคาที่ถูกและดีนะคะหลัก10จนถึงหลักร้อยเลยเนาะก็มาเริ่มที่ตัวแรกกันดีกว่านะคะเน้นเป็นงานผิวสำหรับคนที่เป็นสิวเนาะแล้วอยากจะบอกว่าเฮ้ยฉันต้องการแค่กันแดดนะคะแนะนำเลย2ตัวนี้นะคะฟ้าใช้ตัวนี้บ่อยมากใช้หมดไปแล้วแบบเกือบจะ10ซองเลยก็ว่าได้นะคะของโลจูคิดอันนี้คือดีมากมันมีช่วงหนึ่งที่ฟ้าบอกว่าเป็นสิวอะทุกคนแล้วซึ่งฟ้าใช้ตัวเนี่ยมันไม่อุดตันผิวด้วยและแถมกันแดดด้วยนะคะเพราะว่าเขามีสาร SPF 50บวก PA 4บวกเลยนะฟ้าใช้เจ้าตัวเนี้ยแทนกันแดดเลยนะคะและอย่างหนึ่งนะคะเจ้าตัวนี้คือไม่อุดตันผิวเลยซึ่งตัวเนี้ยคือชอบมากๆใช้แบบดีมากๆค่ะอันนี้ก็คือก็จะหมดแล้วเหมือนกันนะส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวนี้ซึ่งจูจูเน่เจ้าตัวนี้นะคะฟ้าขอพูดเลยว่าเน้นเป็นงานผิวเนาะอยากจะปรับสภาพผิวให้ดูขาวขึ้นนะคะโดยที่แบบว่าไม่ได้วอกไม่ลอยไม่เทานะคะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะคะที่น่าสนใจมากๆกลิ่นหอมมากนะคะแล้วคือเขาแบบมีสารบำรุงคือแบบดีมากๆเลยทำให้ผิวเขาก็จ่างใสด้วยนะคะแต่ถ้าสมมติเฮ้ยฉันเป็นสิวแต่อยากจะได้แบบปกปิดขึ้นมาหน่อยแนะนำเลยนะคะก็จะเป็นตัวนี้เป็นของ BK ซึ่งเป็น foundation นะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะทุกคนซึ่งเป็นรุ่นไม่อุดตันผิวแล้วก็ matte คุมมันด้วยนะคะคูณ2เลยเนาะเป็น BB ที่ดูแลปัญหาผิวโดยตรงปัญหาสิวโดยตรงเพราะว่าแบบคนที่เป็นสิวอ่ะมักจะแบบว่าไม่ถูกกับรองพื้นอะไรประมาณนี้แต่ซึ่งตัวเนี้ยคือช่วยในเรื่องของรักษาสิวด้วยแล้วช่วยในเรื่องของการปกปิดคือมันดีมากจริงๆคนที่เป็นสิวอ่ะไม่ควรพลาดจริงๆนะคะเจ้าตัวนี้ถ้าอยากจะปกปิดขึ้นมาหน่อยเนาะอย่างที่สองที่ไฟจะมาแนะนำนะคะก็คือเป็นงานที่แบบว่าปกปิดระดับปานกลางแต่สามารถบิวเพิ่มได้ให้แบบปกปิดมากขึ้นนะคะฟ้าก็มี2แบรนด์ในดวงใจเลยนะบอกได้เลยว่า2แบรนด์นี้ถ้าผิวหน้าแบบว่ามันใช่ไหมทุกคนผิวมันสวยมากจริงๆนะคะแต่คุมมันนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่คุมมันนะคะแนะนำเลยตัวแรกนะคะก็จะเป็นของแบรนด์ In Beauty ฟ้าชอบใช้มากโดยเฉพาะรองพื้นซองนี้เป็น รองพื้นที่แบบว่าเฮ้ยเป็นแบบชอบมากจริงๆอะทุกคนซึ่งฟ้าทาตั้งแต่เช้าใช่ปะแล้วผิวหน้าคือมันเนียนมากเบลอร์รูขุมขนนะคะทุกคนแล้วคือผิวหน้าคือไม่ drop เลยพอเริ่มบ่ายๆหน้าก็จะเริ่มมันใช่ปะทุกคนซึ่งตอนที่ว่าผิวหน้ามันเริ่มมันอะความวาวมันมาจากไหนก็ไม่รู้คือมันสวยมากทำให้ผิวเราดูสวยเข้าไปใหญ่เลยทุกคนแต่ถ้าสมมติใครแบบเฮ้ยฉันไม่ชอบหน้ามันอะซับซับซับโปะแป้งทับคือแบบผิวสวยเหมือนตอนแต่งหน้าใหม่เลยค่ะทุกคนตัวนี้คือเป็นอันที่แบบว่าดีมากจริงแล้วสีเขาแบบว่าเหมาะกับคนไทยมากใครที่แบบว่าผิวหน้ามันนะคะแต่อยากจะได้ปกปิดที่แบบว่าเฮ้ยปานกลางหน่อยๆอะไรเงี้ยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะส่วนอย่างต่อไปนะคะเป็นอะไรแบบว่าเฮ้ยทาแล้วผิวสวยจริงๆผิวแบบเนียนอย่างกับกระดาษเลยค่ะทุกคนแล้วมันบางเบามากคือของแบรนด์โซลานี่เลยค่ะทุกคนจริงๆแล้วว่าแบรนด์โซลามันจะมีอีกซองหนึ่งเป็นซองสีขาวใช่ไหมทุกคนซึ่งอันนั้นนะคือฟ้าขโมยแม่ใช้ก็คือชอบมากนะคะแต่ว่าตัวเองถามว่าตัวเองมีไหมมีก็คือเป็นแบบซองแบบนี้กับขวดแบบนี้นะคะที่ใช้อยู่เนาะซึ่งเนื้อเขาอ่ะมันจะเป็นแบบออก matte เลยใช่ปะพอเราทาไปใช่ปะทุกคนแนะนำให้ทาทีละข้างเพราะว่าเขาจะ matte ไวนะแล้วพอเวลาหน้ามันใช่ปะคือผิวมันจะฉ่ำมันจะสวยมันจะแบบเฮ้ยมันผิวสุขภาพดีเลยแบบ โอเคมากจริงๆอะถ้าใครใช้ของแบรนด์โซลาอยู่ทุกคนก็น่าจะรู้แบบเฮ้ยมันดีจริงเป็นอีกหนึ่งเสียงเลยนะคะที่แบบแบรนด์โซลาคือดีจริงเนาะเอาแล้วก็ทุกคนอย่างสุดท้ายคืออย่างที่3นะคะรองพื้นที่ฟ้ากำลังจะพูดนะคะก็คือจะเน้นการปกปิดนะคะแต่เนื้อบางเบามากสบายผิวนะคะแต่ให้ระดับการปกปิดคือแบบดีเยี่ยมเลยนะและราคาคือถูกมากจริงๆนะคะมี2แบรนด์ในดวงใจเหมือนกันนะคะก็จะมีของแบรนด์นี้เลยค่ะทุกคนเป็นของแบรนด์ Pink Flash นะคะถูกมากซื้อใน Shopee นะคะต้องดูดีๆนะทุกคนบางเจ้าก็ของปลอมนะคะแต่ฟ้าซื้อใน Shopee Mall แล้วคือแบบพอฟ้าใช้ใช่ปะตอนแรกก็คือรีวิวใช้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าแต่ฟ้ากลับมาใช้ซ้ำจริงๆค่ะทุกคนพอเวลาฟ้าทาที่หน้าใช่ปะคือหนึ่งเลยหน้าไม่ drop สองไม่ตกร่องไม่อะไรเลยทุกคนแล้วมันเบลอรูขุมขนฟ้าใช่ปะคือหน้าเนียนมากเนียนแบบเนียนมากจริงๆฟ้าแต่งหน้าตอนสายๆใช่ปะทุกคนแล้วฟ้ามาดูหน้าฟ้าอีกทีนึงคือตอนประมาณ5 โมง 6 โมงอะคือหน้าก็ยังดีอยู่แต่ก็จะมีความมันหน่อยนะแต่ก็คือแบบผิวหน้าคือยังดีอยู่ยังมีความแบบฉ่ำแบบเฮ้ยเกินไปรองพื้นราคาถูกเลยดีอยากจะให้ทุกคนได้ลองซื้อใช้ดูนะคะของแบรนด์ Pink Fat เป็นหนึ่งในดวงใจเหมือนกันที่ปกปิดดีมากบางเบานะคะเวลาผิวหน้าเรามันใช่ไหมทุกคนน่าจะฉ่ำสวยออร่าพอซับมันคือหน้าสวยเป๊ะเลยจริงๆเอาเดี๋ยวทุกคนมาที่ตัวสุดท้ายกันมาดีกว่านะคะเป็นตัวที่แบบว่าราคาถูกมากหาซื้อได้ที่เซเว่นเป็นตัวที่แบบว่าใครได้ใช้แล้วจะแบบหลงรักเลยจริงๆนะบางเบาแต่ปกปิดแบบโอ้โหสุดยอดมากนะคะคือนี่เลยค่ะเขามาใน2ชิ้นในซองเดียว เปล่าหรอกทุกคนคือเขาสามารถแกะได้นะคะ คือของแบรนด์ทาของแบรนด์พี่ฉัตรนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นรองพื้นซองที่หาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วที่สำคัญคือเป็นเนื้อบางเบามาก แต่ไม่รู้เอาความปกปิดมาจากไหนคือฟ้าใช้เจ้าตัวนี้ที่ไรนะน่าจะสวยมากผิวจะดีมากคือแบบ อ่ะจริงๆ ถ้าไม่บอกว่าเป็นรองพื้นซองเซเว่นนะนึกว่ารองพื้นที่แบบว่าราคาแพงเลยนะ ฟ้าใช้แล้วฟ้าติดใจมากบอกเลยนะตัวนี้แต่ว่าเขาแถมฟรีคอนซีลเลอร์มาให้ด้วยนะคะ ก็โอเคคอนซีลเลอร์ก็เฉยๆก็ปกปิดเหมือนกัน แต่ชอบรองพื้นซองมากกว่าแบบนี้คือแบบดีมากจริงๆ ถ้าใครได้ใช้แล้ว แล้วเอาไปสิ่งเดียวกันว่าเฮ้ยมันดีจริงนะ แล้วผิวสวยมากปกปิดดีมากอะบอกเลยว่าต้องลองนะคะ โอเคค่ะทุกคนรองพื้นที่ฟ้าแนะนำทุกคนในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นรองพื้นที่ฟ้าใช้จริง ใช้เองออกตังเองนะคะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ฟ้าเนาะแล้วแต่โอกาสจะใช้อะสับๆกันใช้แต่แบบแนะนำจริงๆรองพื้นที่ฟ้าแนะนำทุกคนไปนะคะแบบมันดีมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่ฟ้าใช้จริง แล้วก็เป็นคนที่ผิวมันจริงนะคะ ขนาดอยู่หน้ากล้องมันไม่ได้ซับความมันเลยนะนี่ และนี่คือความมันที่ฟ้าไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะ เป็นความมันคือหน้าสดดิฉันเลยจ้ะที่หน้าขาวสว่างกระจ่างใสได้คือแสงไฟนั่นเองเนาะ เอาล่ะทุกคนก็อยากจะแนะนำทุกคนได้ดูนะคะ ว่านี่ก็เป็นรองพื้นที่ราคาถูกและดีเหมือนกันนะคะแล้วคือแบบเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันและเป็นสิวด้วยเนาะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe และกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญกับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดนะคะวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ